โรงราชรถนะคะเป็นสถานที่เก็บดูแลราชยานค่ะเองซึ่งเป็นองค์สำคัญนะคะที่ใช้ในงานพระบรมศพและงานพระศพมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งล่าสุดกรมศิลปากรก็ได้เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะซึ่งก่อนที่จะมีการบูรณะซ่อมแซมและทำความสะอาดเพื่อที่จะเตรียมใช้ในงานพระบรมศพค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษ
หลังจากกรมศิลปากรเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมความงดงามของราชยาน ณ โรงราชรถภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีผู้เข้าชมสูงสุดมากกว่า หนึ่งพัน คน สำหรับวันธรรมดาก็มีผู้ให้ความสนใจมากเช่นกัน อาทิประชาชนจากจังหวัดสงขลาท่านนี้ที่ตั้งใจเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยกล่าวหลังเข้าชมโรงราชรถว่า ภาคภูมิใจในศิลปะที่สวยงามของชาติไทย
พอมาดูแล้วรู้สึกเป็นความภูมิใจนะว่า เราเป็นคนไทยเราโชคดีนะที่เราเรามีสิ่ง ที่สวยงามแบบนี้เพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่ง มันเป็นเกียรติเป็น เป็นความภาคภูมิใจที่ที่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาชมนะอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ที่ได้มาบริเวณนี้ได้กราบได้กราบพระบรมศพแล้วแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็เราจะได้รู้สึกว่าเราภูมิใจในความเป็นชาติไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาจากที่อื่นได้ คือเป็นสิ่งที่ที่อยากให้เด็กทุกคนด้วยซ้ำที่เกิดเป็นคนไทยได้มีโอกาสมาได้ชมพระราชรถ ที่อยู่ณที่นี้ซึ่งพี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ ที่ได้มีโอกาสที่ที่ได้มาเข้าชม
โรงราชรถอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นที่เก็บรักษาและจัดแสดงราชรถองค์สำคัญ รวมทั้งเครื่องประกอบพระราชพิธีพระบรมศพและพระศพที่สำคัญ ได้แก่พระมหาพิชัยราชรถ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศพระเจ้าแผ่นดิน ใช้อัญเชิญพระบรมศพ พระบรมชนก พระชนนี พระอัครมเหสี พระมหาอุปราช และพระราชวงศ์ชั้นสูง ครั้งล่าสุดได้ใช้ในการอัญเชิญพระโกศ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้ยังจัดแสดงเวชยันต์ราชรถ ราชรถน้อย สำหรับพระสงฆ์อ่านพระอภิธรรม เกริ่นบันไดนาค และยานามาสามลำคาญ
สำหรับแผนในการดำเนินงานของกรมศิลปากรนะคะ ก็ได้วางแผนในการที่เบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะเริ่มทำความสะอาดนะคะ อย่างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับ ตัวราชรถราชยานทั้งหมดนะคะ ที่เก็บรักษาไว้โดยทำความสะอาดโดยกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์นะคะ แล้วก็จะมีสำนักช่างสิบหมู่ ซึ่งจะเป็นงานช่างแกะสลักนะคะ พวกลาย แกะสลักไม้นะคะ แล้วก็มีการลงรักปิดทอง งานลงรักปิดทองประดับกระจก ก็จะเข้ามาสำรวจนะคะ ความชำรุดเสียหายนะคะแล้วก็จะได้นำไปวางแผนในการซ่อมแซมต่อไป
ผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกล่าวว่า เนื่องจากขณะนี้ประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทางกรมศิลปากรจึงเปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน ได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นอกจากนี้ยังสามารถเข้าสักการะพระพุทธสิหิงค์ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ได้โดยไม่เสียค่าเข้าชม เพราะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลในการเยี่ยมชมด้วย